น่าจะเป็นน่าจะเป็นผู้ใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยพอถามอายุเอ้ยมันน้องกูอีก
<laughs> มึงจะบอกว่าหน้าแก่เหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าแก่คือท่าท่าทางไงท่าทางทำงานการทำงานในเด็กในเด็กทำงานอะไรเงี้ย
เออ เออเป็นเป็นช่างติดตั้งนู่นนั่นนี่อุปกรณ์ไฟฟ้าเรานึกว่าแบบ
แต่ว่าติดเออมามานี่มา พิธีพิธีโอเวลัมหน่อย
พิธี
ฮะ
พิธีกรนี่มันเกี่ยวอะไรกับโอเบยัมอะ
พิธีอะไร
อะไรวะ
อ่ะจะจะถามมันจะเป็นพิธีกร
อืม
มาร์คไปไหน
ไม่รู้ ถามผมเรื่องนี้ทำไมมันคือยังอยู่ในนี่อยู่ เอาดีๆ
ไอ้ดิความฝันตอนเด็กนี่อยากเป็นอะไร
รายการสิ่งที่คุยก็คุยไปหมดแล้วแหละแต่ก็อยากพูดอีกคือแต่เด็กเลยเหรอ
มันไม่แต่สิ่งนั่งคุยแต่สิ่งนั่งคุยมันจะแตกต่างจากอันนี้
อืมมันยังไง
อันนี้มันจะ มันจะมีรอยยิ้มกุ้มกิ่มไปด้วย
เอากุ้มกุ้มกุ้มกลิ่ม
กุ้มกลิ่มไปด้วยอ่ะตอนเด็กอยากเป็นอะไร
ก็คือตอนปสามเนี่ยผมตีกลองกระมังเลย
อ่าปงปงปงฉิง
อ่าอยากเป็นอยาก
ปงฉิงปงฉิงปงฉิง
ถ้าเด็กๆเลยนะอยากเป็นมือกลอง
มีมือกลองเหมือนกันผมพี่สัมภาษณ์ออฟเอิญมาร์กไปแล้วมาร์กบอกจะเป็นมือกีตาร์
อ่าอยากอยากเป็นมือกลองปุ๊บตอนนี้มาประมาณมสามก็
แล้วทีนี้เป็นไง
เห็นพี่เสกเล่นกีตาร์ร้องเพลงอ่ะก็เลยตั้งความฝันเลยชีวิตนี้ไม่เป็นอะไรนอกจากนักร้องนักดนตรี
อ่าสองอย่างพอ
อ่าแค่
มุ่งหน้าในด้านนี้ไหม
มุ่งเลยมุ่งตั้งแต่เด็กเลย
แล้ว แล้วจะไปเรียนช่างช่างแอร์เพื่ออะไร
ก็อยากเข้าเมือง
ทำไมไม่เรียนเดินตีไปเลยอ๋อพี่เคยสอบเมื่อไหร่วะกู
อยากเข้าเมือง แมนแมน
ไม่ไม่สอบดีกว่า
เออเอาเรื่อง
อ่า คือเรียน อยากเป็นนักร้องเลยมุ่งหน้ามาเลย
ใช่มุ่งหน้าเลย <laughs> พิธีกรกี่รอดวะเนี่ย
ไอดอลของเราตอนนั้นคือใคร
ไอดอลตอนนั้นคือพี่เสกโลโซเลยพี่เสกโลโซ
พี่เสกพี่เสกแหละพี่เสกเลยแล้วใครอีก
พี่เสกก็มีพี่
พี่เสกในด้านในด้านไหนด้านกีตาร์ร้องเพลงหรือด้านไหนไม่มี
อ่า ด้านเขา
มันมีด้านนะอย่างพี่เนี่ยพี่ชอบอยู่สองคนพี่ไม้ไทยกับพี่เพชรสหรัฐ
อ่าผม
พี่เพชรสหรัฐคือด้านแต่งเพลงพี่ไม้ไทยคือด้านเสียงอันนี้ของพี่
อ่า อืมผมชอบอ่าด้านแต่งเพลงแล้วก็แนวเพลง ของพี่เสกร็อกร็อก
มาเข้าไปเล่นน้ำห้อง
and roll แบบมันบ้านๆดีชอบบ้านๆร็อกแบบบ้านๆฟังง่ายเข้า
อ่า บ้านบ้าน
ไปเล่นไทยดิ
ใจง่าย ชอบแนวเพลงแล้วก็การแต่งเพลงของพี่เสก
ก็เอียงด้านนี้
ออฟออฟนี่ชื่ออะไร
ทศพรหดคำครับ
ทศพรขดคำ
หดคำ
แล้ว
แคปชงแคปชั่น
หดคำ
อ่า
แล้วคำว่าสเตทฝัดนี่มาได้ไง
สเตทฟัดนี่คือ
เมื่อวาน
ตอนนั้นผมเล่น
ชอบชอบเล่นไพ่
ใช่
สุดยอดอ่ะ
เล่นไพ่ในแอป
แหมมันมีเขาเรียกว่า
แต่ไม่ใช่ออนไลน์เป็น
อันนี้ก็พูดเล่นๆคือเรื่องจริง
เรื่องจริง
ต้องสูงนี่นะลูกหลานต้องสูง
<laughs> ก็คืออ่าตอนเล่นร้านอาหาร
ต้องดูจากก่อน
มีพี่คนหนึ่งเขา รู้จักเกมอ่า
แหมดูนี่
ฮอนบ่เกมฮอนไหม
อ่าอ่าอ่า
ที่มัน Immortal
ไม่สวย
เออ
อะไรเนี่ยทีนี้
อืมอืม
รูปมันต้องสำคัญ
พี่เขาไปเล่นร้านอาหารเขาก็เอาฉายา
เดี๋ยวผมจะให้ผู้หญิงก็เช่นกัน
Immortal
อืม
สมมติเขาชื่อเต๊ะเต๊ะ
มีสวยหลายคนแต่ผม
Immortal ไปเงี้ยอืมเขาเลยเฮ้ยก็จริงดีว่ะเราเล่นเกมอะไรอยู่วะตอนเนี้ย
อ๋อ อืม
ผมก็เล่นเกมป๊อกเด้งอยู่ในโทรศัพท์ก็เลยมาสเตทฟัด
อืม ทำไมไม่ตั้งว่าออฟป๊อกเก้า
มันจะตรงไป <laughs> แล้วก็เลยเอาสเตท
สเตทฟันคือใหญ่ใหญ่เป็นกลมถ้าดูความหมายคือยิ่งใหญ่มาก
ใหญ่มากคือสมมติถ้าเจ้า
แต่แพ้บล็อก
ถ้าเจ้าถ้าเจ้าไม่ป๊อกเนี่ยเราจะได้ห้าเท่าเลย
อืม
คือสมมติลงยี่สิบเราจะได้ประมาณร้อยหนึ่ง
อย่าไปสอนเขา
เอ้าถ้าเราเล่นถ้าเราเล่นเกย์ล่ะ เก้าเกย์ก็ได้
เก แล้วก็ได้อีก
ถ้าถ้าเขาไม่ตอง
ใช่ เราแพ้ตอง แต่ straight flush มันภาษาอังกฤษมัน
ใช่
straight flush นั่นแหละ แต่ไทยเราเลย straight flush straight flush ก็ได้เรียกผมได้สองแบบนะฮะอืมประมาณนี้
อืม คือว่าถือว่ามันความหมายก็ถึงหนึ่งก็ยิ่งใหญ่ด้วยคำ
อ่ะยิ่งใหญ่อ่ะผมอยาก
คำเท่คำเท่ด้วย
อ่าคำเท่แล้วผมอยากยิ่งใหญ่
เหมือนพี่เพชรสารัตน์อย่างเงี้ย
อืม อ่า
อืม
อ่ะถามมา
เดี๋ยวพี่นึกคำถามอยู่
อืมได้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 
กินข้าวยัง
ยังเลย
<laughs> นี่ข้าวข้าวสามคาบรวมกันใช่ไหม
ยังรออยู่ เออ
เช้าเที่ยงเย็น
จะเย็นแล้วเหรอเนี่ย
ใช่เมื่อกี้แฟนคลับโกหกลงไปเอาข้าว
เพิ่มมาหน่อยได้ไหม
รีบไปเอานะอยู่อยู่ล็อบบี้มาโอมลงไปเอาไม่มีอะไรสักอย่าง
เออ
สั่งกะเพราเพิ่มหน่อยสองจาน
เอ่อ
กับข้าวอยู่เลย
ทีนี้
แต่มันจะกินมันปู
มันก็พี่เคยถามมึงแล้วนี่หว่า
อ่ะถามถามเล่นๆมาก็ได้
พี่พี่ พี่สอบไปแล้วเรามีแฟนประมาณกี่คนในชีวิตเรา
ผมไม่ตอบได้ไหม
ได้
เพราะเออไม่ตอบดีกว่า
ล่าล่าสุดล่าสุดเอาล่าสุด
ล่าสุดสองปีแล้ว
สองปีแล้วเหรอแล้วจากนั้นมาก็ก็ก็ไม่มีใครเลย
ไม่มีเลย
มีผู้ชายเป็นไงบ้าง
ก่อนมาอยู่ค่ายนุ่น
ผู้ชายอ่ะ
ผู้
<laughs>
ผู้ชายก็นี่ไง อยู่ด้วยกันนี่ไง
ไม่ไม่หมายถึงแฟนผู้ชายล่าสุด
โอ้ย <laughs> ไม่คิดเลยว่าจะมีแฟนผู้ชาย
เหรอกับพี่วีรู้สึกไงเป็นพี่ชายเฉย
พี่ชายพี่ชายแสนดีที่ดูแลน้องๆ แกจะชอบปั้นน้องๆที่
ๆผิดที่ผิด
ไม่มีอะไร
ปั้นน้องๆที่ผิดที่ผิดทาง
ไม่แกจะสนับสนุน
ข่มเหงข่มเหงเอาง่ายเลยว่าข่มเหงคนที่ด้อยกว่าเอาง่ายเลย
อันนั้นอันนั้นมันใช้คำนั้นไม่ได้ แต่แกจะ
มึงจะพูดตรงกันไม่ได้
อ่าแกจะปั้นน้องๆที่ยังไม่มีกระแสหรืออะไรอะแกจะทำให้ดีแต่พอมีกระแสหรือยืนได้แล้วก็จะทำงานหน้าที่
ใช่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  คือถ้ามีกระแสยืนได้แล้วเขาเรามีอีโก้ไงเขาเลยไม่คุยกับเราไง
So เอ้าผมก็ไม่ได้มีอีโก้เท่าไหร่นะ
วันนั้นเขาก็ไปพาไป
ได้อยู่
cover ไม่ใช่เหรอไปตั้งไกลไปถ่ายต้นยูคา
ไม่ได้พูดเดี๋ยวกระทบพี่ๆเขาอืมไม่เอาไม่เอา
ไม่ไม่พี่วีก็พี่ก็พี่ก็ไม่อยากคุยด้วยเหมือนกัน
เออทำไมอ่ะ
เมื่อวานนี้พี่เมื่อวานนี้เอาเอาเอาเรื่องของพี่คนเดียวพอไม่ต้องโยงคนอื่น
อ่าใช่ใช่
คือวันนั้นพี่วีเนี่ยแต่ก่อนที่รู้จักกันพี่วีเป็นคนที่สปอร์ตพี่ไม่มีอะไรเลยอ่ะเตะกินข้าวไหมกินข้าวทุกวันชวนพี่กินข้าวทุกวันพี่ก็ต้องไปกินข้าวแต่ทุกวันนี้เขามีแฟนใหม่หรืออะไรไม่รู้เขามีคนเด็กเลี้ยงแบบเขามีเด็กใหม่ไงไม่รู้แต่ก่อนพี่ก็เปรียบเสมือนเด็กพี่
อ่า อ่า
เด็กเลี้ยง
วี เหมือนแบบว่าไม่มีตังค์ต้องพี่วีครับกินข้าวครับบางทีนะ
อ่า
ต้องไปด้วยถึงทุกวันนี้เราก็กินข้าวโดยตัวเองได้
โดนทิ้งเหรอ
เออทีนี้เราก็อาจจะมีตอนนี้มีแซกแซกแซกร้านยายแหม่มอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะทีนี้เราเราก็บอกว่าอยากเป็นพี่ชายคนเดิมหรือเปล่าว่าเดินไปปั๊บเราไม่มีตังค์สักบาท
อืม
เราบอกว่าพี่วีครับไม่มีตังค์ซื้อกาแฟกินหรอครับโอนมาแล้วซื้อให้เอ้าแก้วละเจ็ดสิบบาทเองแค่นี้ก็ซื้อไม่ได้หรอพี่วี
อ่า
เราก็เลยงอนเราก็เลยเอ้ายังไงวะโอนมาโอนมาปุ๊บผมก็เดินเดินไปเดินไปหาคนที่
ผู้ใดลงเปรียวขอน้ำเป็นหมู่เนี่ย
มึง มึงกูเนี้ย
ฟังอยู่ฟังอยู่
ซึ่งซึ่งไง
เออ
เดินไปให้
ลงไป
เออ
พี่ฟ้าใส
พี่ฟ้าใส
ใช่พี่ใสซื้อกาแฟให้กินหน่อยสั่งมาให้ใต้โต๊ะเลยทีเนี้ย
เออ จ่ายให้ด้วย
นั่น จ่ายให้ด้วย
โอ้โห
คือเราไม่มีเราไม่มีตังค์เราก็เลยอยากแบบว่าแค่ตังเจ็ดสิบบาทนี่พี่วีน่าจะเลี้ยงได้มั้ง
อ่า เอ้ยใจเย็น
ไม่ฝุ่นเข้าตา ทีนี้ มากินที่เชียงใหม่บ้านแม่ลำปอง นั่งกินข้าวด้วยกันอ่ะนั่งกินข้าวด้วยกันโต๊ะด้วยกันปั๊บกูเลยพี่ก็เลยคิดว่าเฮ็ดเสียนไอ้นี่ครับเด้อว่ะ
แม่คำพองอืม อ่า
บางเว้นนี่กูบอกเลี้ยงกาแฟกูบ่เลี้ยงบัดนี้ละกูสิบ่เลี้ยงวะกูสินั่งพอดีไอเด็กเงินขาดเสาสุดขึ้นมาแล้วหกร้อย
อ่า อืม อ่า
อ่ะบัดนี้ละกูสิบ่เลี้ยงวะกูกินแล้วๆกูสิจ่ายแต่กูย่างหนีแล้วสั่งมาหลายประมาณร้อยกว่าบาทนี่แหละแล้วสั่งมาบ่ล่ะ
อืม
สั่งมาปั๊บว่าสิ เน่งๆเอารัดแต่คักๆมาให้พี่สิบ่จ่ายได้แล้วนะแล้วคิดที่ค่ะ
อ่า
อืม เผลอไปกินน้ำกันไอ้ไอ้พี่ลุกออกจากโต๊ะกูเป็นผู้จ่ายอีกคือเก่าวะนี่ ชิบหายเลยไปสองช็อตได้บางวันนี่
วิลุกเลยเหรอ
ลูกหายไม่ใช่เลยกินแล้วหายเลยสั่งมากินสามสี่อย่างหายหายเลยวะนี่ จากเขาเสียเสียนเขาเสียนเขาซ้ำสองอีก
อืม บ่ทันเรา
บ่ทันเรา
บ่ทันบ่ทัน
บ่ทัน เจ็บปวด
อันนี้เราถึงไหนแล้วเรากลับมาไหม
ฮะ
กลับมาก่อนเนาะ
กลับมา
เอากลับมาถึงไหนแล้ว
กลับมาแล้ว แฟนเขาล่าสุดสองปีเลิกกันเพราะอะไร
จะถามทำไมเลิกเฉยๆนี่แหละ
ไม่พี่เอามาเอางี้เอางี้ดิเอางี้ดีกว่าในเมื่อพี่ถามออฟไปหมดแล้ว
แบบ อ่า
ออฟเป็นพิธีกรบ้าง
เออเอามามา
พี่กินข้าวหิวข้าวอยู่
ยัง เขาสนใจเราเราไหมเขาจะให้แต่รีวิวรีวิวอะไรหมดเลย
ไม่ไม่เราไม่ต้องนี้เราเราพูดจบก่อนค่อยอัด
มีน้ำกินมาของนี่
โอเค
บ่มีเบียร์น้ำกินได้
บ่มีอีหลี
สิตัวมายัง
ตานี่
ใส่ได้
ยิ้มเนี่ยยิ้มเนี่ย
อ่ามามาถามกัน
เอาถามถามยิ้มเนี่ยแล้ว
คือ คือตอนออกจากท้องแม่มาเนี่ยจำอะไร หมอหมอหน้าตาเป็นยังไง
ออกจากท้องแม่หมอหน้าตาใส่แมสอยู่นะหมอตอนนั้นไม่ใส่แมส้ใช่
โอ สีอะไร
มึงถามเรื่องเกินไปหรือเปล่า
เซเมียจึงเนี่ย
ถามตอนกูออกมาเลยเหรอ
เออ เอาสิ
เซเมียก็สิขายเลย
คือ ได้ข่าวว่าจบมหนึ่งครึ่งเนาะ
อืม
คือจบมหนึ่งครึ่งปุ๊บอยากเป็นอะไร หรือก่อนหน้านั้นอยากเป็นอะไรหรือยัง
อยากเป็น อยากเป็นนักฟุตบอล
อ่าเอ้ยคล้ายๆกันเลย
มึงอยากเป็นมือกลอง
ไม่ตอนนั้นอยากเป็นนักฟุตบอลด้วย อยากเป็นนักฟุตบอลด้วย
มึงจะมึงมึงพูดสับไปสับมาป่ะ มึงก็พูดอยู่ว่าน้องก็พูดอยู่ว่าน้องอยากเป็นมือกลองแล้วอยู่ดีมาจะเป็นนักฟุตบอล
เออ อยากเป็นนักฟุตบอลด้วย
พี่อยากเป็นนักฟุตบอล
อ่า
พี่เข้าชมรมชมรมนักฟุตบอล
อืมของโรงเรียน
เข้าไปลงไปสามสิบนาทีในแมตช์นั้น
คือยิงได้เลย
ถูกครั้งเดียวต่อกับฟุตบอล ไม่มีใครส่งให้กูเลย
เออ
เขายิงอัดใช่ไหม
ตัวเล็กตัวเล็กด้วยทีนี้
อ่า
แรงเตะฟุตบอลก็ไม่มีทีเนี้ยฟุตบอลลูกใหญ่ไง
อ่า
ข้าวเลยครับ
เตะไปเตะมาปุ๊บแม่งไม่รุ่งว่ะ
ขึ้นได้ไหม
ไม่รุ่งว่ะ
โอ้ยมันเป็นยังไง
ออกก่อนออกก่อน
บ่บ่พอ
จะหารกันจะหารกัน
บ่พออีหลี นี่สองร้อย
อ่ะทีนี้ทีนี้มาอยากเป็นนักร้องตอนไหน
นี่บ่พอบ่
ออกกันไปออกไป มีบอยเงินน่ะ
มีอย่างไร
ไอ้ผมมีเงินได้เดี๋ยวนี้
ไอ้มีอยู่หกสิบบาทกินน้ำไหนวะ
ได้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 
มีอยู่อยู่ห้อง
เดี๋ยวมา
เอา
อ้าวหกสิบบาทนี่กี่ลีเหรอ
ไปไม่ถามแล้วไม่อยากเป็นพิธีกรแล้ว
เอออย่าต้องถามกูหาเงินกับมึงหาเงินนั่นดิ
ให้โอถามดีกว่า
ทำหยัง
คนละร้อย
คนละร้อยคนละร้อยออกมาคนละร้อย
ทำหยังให้ทำหยัง
เอากี่การเถอะ
ไม่ถามบอบ
ก็ดิ ไอโอแล้วทำไปเจาะลึกไปทัวร์ได้ป่ะเนี่ยบางช่วงนี่
น่ารักดี
ทาตัวจีบได้ไอโอน
เออแล้วเลยดารายังไม่ตอบหรอก
ออฟ
ผมลงไปเอา
ออฟ
อ่ะ
ออฟออฟติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรเป็นบ้าง
อ๋อไม่เป็นเลยแต่เดินไฟ พอได้นิดหน่อยถ้ามีอุปกรณ์นะ อ่า
เบื่อหรอ
พัดลมก็ซ่อมได้
ออฟรู้ไหมว่าออฟ คล้ายกับสุปกรณ์มาก
มาทานบ้างป่ะ
หนึ่ง หนึ่งคืออย่าง
อ่าอ่า
หนึ่งเอ้ยเขาไม่ใช่ว่ะเพื่อนผิดเริ่มใหม่เริ่มใหม่
โอ้ยกูมาแล้วไอ้เย็ดไม่ทัวร์
เอาเงินหน่อย
ไม่เอาเอามาเรื่องอื่นดีกว่า
ติดตั้งติดตั้งอะไรเป็นบ้างเกี่ยวกับไฟฟ้าที่แบบแบบคนทั่วไปเขาไม่ค่อยทำกันก็
กินได้พ่อกัน อย่าง
อ่าพัดลมพัดลมซ่อมได้
ก็บ่รู้ว่าคนสิกินหลายปานใดต้องเอาเจ้าว่าเห็น
ไม่นึกว่าจะติดตั้งพัดลม
ข้างล่าง
ติดตั้งไม่ได้
ได้
อยากหาเดือนนี้เขาได้ลงเดียวน้ำผมเนี่ย
ติดตั้งไม่เป็น
ติดตั้งแอร์เป็นไหม
ไอโอ
ยัง
ผมไม่ได้ไปฝึกงานช่างแอร์ผมฝึกงานอ่ะกล้อง
โอ้ไปดอก
เรามาก
วงจรปิด
อ๋องั้นก็ติดตั้งวงจรปิดอืม
ติดตั้งกล้องวงจรปิดใช่ได้แต่ผมเซตระบบไม่เป็นแต่ติดตั้งเป็น
อ๋อแล้วแล้วก่อนจะใช้งานเราเปิดวงจรให้เขาไหม
เดินสาย
ตอนนี้พี่เรียกก่อนตอนนี้ส่วงไม่อย่างเลยนะ
เปิดมันต้องมีอ่าเครื่องบันทึกของมัน
อุตส่าห์ว่าหมกไปแหมวงจรปิดต้องเปิดวงจรปิด
เสียบสายแลนใช้สายแลนบางร้านบางบางบ้านใช้สายแลนก็ส่วนมากก็ใช้แลนหมดเลย
เอาอะไร
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
อ๋อใช้สายแลนหมดเลยเอาจริงๆถ้าสมมติพี่อยากได้อันนี้ซาลาเดนี่พี่พี่คิดว่าอยากอยากจะติดตั้งมันต้องหมดเท่าไหร่เวลาเราจะได้แบบเอ้ยคิดถึงพ่อแม่เราเปิดกล้องดูเอ้ยพ่อแม่ทำอะไรที่บ้าน
ครับ ใช่ เริ่ม อ๋อ ถูกถูกพี่เริ่มต้นที่สองแสน
ไอ้เสร็จ
พี่จะรีบ
เอาดีๆนะเมีย
ประมาณหมื่นหมื่นหนึ่งก็ได้แล้ว
หมื่นหนึ่งเราสามารถอยู่ขอนแก่นเราสามารถเปิดกล้องดูพ่อแม่ได้ทำอะไรอยู่กินข้าวยัง
สี่ตัว ได้ได้ได้
พันพันเลยเขาไปไปเขา
ฮะ โอ้เขาเรียกอะไรตังค์กันแล้ว
เมื่อตอนเรื่อยแย่
เริ่มต้นที่สี่ตัว
อ่ะสี่ตัวนี้ก็คือครอบคลุมบ้านละประมาณนี้
แต่ต้องมีเน็ตเลี้ยงตลอดเวลา
แต่พ่อสั่งมาอีกเลยนะ
อ่าถ้าจะออนไลน์เน็ต
เขาก็มีสั่งมาอีก
ก็ต้องมีเน็ตเลี้ยง
ผู้ใดลงเดียวน้ำ
ใช่ใช่
ตลอดเวลา
ผมเนี่ย
มันก็จะเชื่อมกับอ่าเราเตอร์ของเน็ต
โอเคเลย
มา
โอเคหมื่นหนึ่งเซ็ตโจร
พอพอเขาจะสัมผัสต่อใช่บอก
เอ้าสัมภาษณ์เสียอ่ะว่าอยากคานว่า
มึงเป็นพิธีกร
ใส่ลำโพง
กัน
ท่านรอดิโอ้ย ดังยิงเลย
แมน
เราต้องใส่ไม้กัน
อ่ะเขาใส่ละเอาแต่ฟุตบอลนะฟุตบอลแล้ว
อ่า
นักฟุตบอลหนาเนียนคักได้เลยนี่บ้าไป
เอายัง คนละคน ก็คือ
นักฟุตบอลแล้วทีนี้ก็พี่ก็เกเรด้วยหลายอย่างก็ได้ออกมามาหนึ่งครึ่ง
เอาขี้กัดมานำหมด
พี่คิดได้
คือมานํมันสิ
ตอนที่พี่ตัดอ้อยแล้วเห็นเด็กเด็กเด็กน้อยอ่ะ
อืม
สมองยอดผายางน้ำไปตาอ้อย เห็นปั๊บไอ้เลยว่าโอ้ลูกกูต้องลูกลูกเราต้องไม่ใช่แบบนี้
อะไรนี่
อยากมีอนาคตที่ดี
ก็เลยใช่ก็เลยคิดไว้สามอย่างว่าจะทำ
คือ
หนึ่งดารา
เอา
สองนักกีฬา
อ่า
สามศิลปิน
อ่าดาดารานี่คืออยากเป็นตัวตลกหรือเป็นพระเอกเลย
พี่ก็ตัด พระเอก
โอ้ตัดไปเถอะ
<laughs>
อ่ะคืออ่ะตัดอันไหนก่อน
เฮ้ยพูดพูดอย่างนี้มึงคิดว่าพี่ไม่หล่อ
ใช่ ว่าไหน เครียดเลยเนี่ยเด้อเอ้า
มันกำลังสิรอมึงดูดู
ตอนนี้เขาหล่อแล้ว
หล่อหล่อ
รอแล้ว
อืมเอ้า
ไอ้คนนี้
ตัดอันไหนก่อน
พูดจริง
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 พี่ตัดสิ่งแรกที่พี่ตัดพี่ตัดกีฬาก่อน
ตัดผม
อืม อ่ะตัดกีฬาก่อน
เพราะว่าพี่คิดว่าถ้าพี่จะตัดอ้อยอะไรอยู่ตามไร่อ้อยเนี่ย ไม่มีทางที่จะเป็นนักกีฬาฟุตบอลได้หรอก
โอ้โหคำนวณเป็นด้วย
อ่า อันดับสองทีนี้
อย่างอย่างนักมวยมันต้องตีตั้งแต่เจ็ดแปดปีอย่างเงี้ยมันก็เลยตัดออกไป
ใช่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 
วสองวสาม
อย่างดาราอาจจะมีได้พวกแต่ก่อนพวกอะไรอย่างอย่างปัดปัดผมสิไหมพี่ก่อน
ผู้ใด
สิไหมพูดเร็วอะ
เฮ้
ปัดผมสิไหม
ฟุตบอลนี่อย่างนี้
โอ้
ดาราดาราบ่
นักร้อง
ดาราไหมตลกไหม
โอ้กันหลายคนคุย
มันก็ปัดผมอย่างนี้กันทุกคนนะล่ะ
บอปัดพี่
ติ๊กชิโร่
ว้า
ดิกชีโร่ปะเนี่ย อันแหม่อันน่ะกลางขาวๆแหม่
เทพิทักษ์
อ๋อเทพิทักษ์อ๋ออ่า
เออเทพทักษ์เทพทักษ์เออ แบบนี้ก็อาจจะเป็นดาราได้อย่างงี้ไงพี่คิดแบบนี้
อ่าอ่าอ่า แบบ
ดารามีหลายสาย
อาศัยกระแสขึ้นมา
สาย
ตลก
ใช่แต่ว่าพี่ก็คิดว่า หน้าตาพี่หล่อๆพี่มันน่าจะ
เทพิทักษ์
ไม่ได้น่าจะเป็นไม่ได้
อ่าเออเรารอไปไม่ได้
เอาเป็นไม่ได้ก็เลยล้วนเหลือ
อ่ะตัดอัน
พี่ทักษ์คือใครวะสอนรามปะ
อยู่แค่อย่างเดียวที่จะเป็นไปได้เพราะพี่เพชรสารัตน์ก็
อันนี้กันปะ
ดีกีตาร์คลิปเป็นคลิปทำอย่างนี้มาก็ดังคนนี้ถ้าคลิปบรรลุราชอย่างนี้ก็ดังกล้องมาไล่ทำคลิปอย่างนี้อย่างนี้ก็ดัง
อืม อืม
เออว่ะกูเดินทางตามศิลปินดีกว่าก็เลยเดินทางมาทางศิลปิน
หัดหัดกีตาร์ยังตอนมหนึ่ง
ยัง
อ่า
หัดมาเป็นกีตาร์ตอนอายุมันสิบหกสิบเจ็ดปี
มสี่กับสิบหกเจ็ดทัดเทียบก็มสี่มห้าวันนี้เออก็เริ่มแต่งเพลงไหมตอนแรก
มาสิบห้า เห็นไหมพี่ว่าถามถามหาคนนี้ได้ไหมไม่ต้องเอาประวัติพี่พูดไปละเอาเรื่องผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ตอนแรก เอา
ไอ้คลิปนี้ มึงไม่กล้าตอบพี่ตอบเอง
เอออ่ะอ่ะตั้งแต่มหนึ่งมาตั้งแต่ออกโรงเรียนมาเนี่ย
เอาถาม ผู้หญิงคนแรกอายุกี่ปี
อ่าถามเองตอบเอง โอ
มึงบอกว่ามึงอ้ยากตอบเจ้
เออเอออยากจอบยังเขาบอก